ดีใจครับที่ได้มาเจอกันวันนี้สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับผมที่เห็นด้านหน้านี้ที่ว่ามืดๆเนี่ยนะครับผมอันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะฮะแต่ว่าไฟมันเสีย ไม่ได้ว่าตั้งใจอยากจะให้ดูแบบดูมืดหรืออะไรเป็นความไม่ตั้งใจแต่ว่าดีแล้วเพราะว่าทุกคนจะได้โฟกัสมาที่บนเวทีอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ ก็วันนี้เอามาฝากเยอะมากหลายเพลงเลยนะครับผมเพราะว่า เวลาเจอกันตามงานเราไม่ค่อยได้ร้องเยอะเนาะแล้วก็มาร้องเยอะกันที่นี่แล้วก็ยังมีเพลงเก่าๆมาฝากแต่เชื่อว่าแม่ๆพี่ๆอาจจะเคยได้ยินแหละยังไงก็เคยได้ยินเพราะว่าเป็นเพลงแบบยุค 80 90 แต่ว่าอาจจะไม่ได้ฟังบ่อยแต่เป็นเพลงหนึ่งที่ตัวชอบมากของพี่ตั๊กสิริพรนะครับผมไม่ใช่เพลงหมดห่วงเลยนะเพราะอันนั้นเราได้ยินกันบ่อยแล้วชื่อเพลงว่าฉันไม่ใช่นางเอกแต่ว่าวันนี้มาเจอกับฉันไม่ใช่พระเอกเชิญฟังครับ ชูไม้ชูมือได้นะครับผมเพื่อความสวยงามมีทีมงานมาเก็บภาพนะครับ ขออีกทีได้ไหมครับลืมเนื้อ ไม่ใช่มุกนะลืมจริง มีอะไรกับฉันหรือ ครับคุณนางเอก จึงมายืนทำซึมเมื่อลอยอย่างกับในหนัง ฉันคงไม่ใช่พระเอก อยู่ในบทต้องอดต้องทน แสนใจเย็น หวานนิ่มสิ้นสมัย ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันต้องขอตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่วออกมา ให้เห็น เพราะน้ำตา ฉันมีค่า หากจะหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลั่งให้ความหลังที่เก่าไป ไปจะไปไปซะไปซะไปให้ไกลๆเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก คิดจะพักเรื่องรบเรื่องรักเรื่องราวในใจ ไปเถอะไปให้ไกลเท่าใด ยิ่งดี ขอเสียงสาวๆยุค 80 90 หน่อยเลย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันต้องขอตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่วออกมาให้เห็น เพราะน้ำตาฉันมีค่า หากจะหลั่งต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลั่งให้ความหลังที่เก่าไป ไปจะไปไปซะไปซะไปให้ไกลๆ เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก คิดจะพักเรื่องรักเรื่องรักเรื่องราวในใจ ไปจะไปไกลเท่าใดยิ่งดี ไปจะไปจงไปไปสิไปที่เคยไป ย้อนกลับมาทำไมกันอีกตรงนี้ เข้าทางไหนออกไปทางนั้นทางเดิมและดี ที่นี่คงไม่มีเรื่องน่าสนใจ ที่นี่คงไม่มี พระเอกหนังใคร ขอเสียงสาวๆยุค 80 ด้านในสักครั้งได้ไหมครับ เราไม่สาวตอนนี้ไปสาวตอนนู้นก็ได้ครับ เออ